สวัสดีค่ะ ในหัวข้อนี้นะคะ ก็เป็นการสร้างรายการเงินเดือนและคำนวณประกันสังคมและภาษีของเดือนกุมภาพันธ์นะคะ ให้มาสร้างรายการเงินเดือนก่อนนะคะ คลิกปุ่ม สร้างรายการเงินเดือนค่ะ คลิกเข้าไปเลยนะคะ ก็มาตรงคำว่าตั้งแต่วันที่ 01/02/2560 ถึง 28/02/2560 นะคะ ถูกแล้วนะคะ แล้วก็ณวันที่ 02/02/2560 นะคะ ตรวจสอบเสร็จแล้วนะคะ ให้คลิกปุ่มโอเคค่ะ ก็โปรแกรมก็จะสร้างรายการเงินเดือนอัตโนมัติเสร็จแล้ว 3 รายการนะคะ คลิกปุ่มโอเคค่ะ แล้วก็คลิก Cancel ออกค่ะ เสร็จแล้วนะคะในการสร้างรายการเงินเดือนนะคะ มาการคำนวณประกันสังคมภาษีนะคะ คลิกคำว่าคำนวณภาษีค่ะ ก็มาตรวจสอบวันที่นะคะ ต้องการคำนวณของเดือนกุมภาพันธ์ 2560 นะคะ เลือกอัตราภาษีที่ใช้ในที่นี้เราใช้แบบใหม่นะคะ คลิกปุ่มโอเคค่ะ โปรแกรมก็จะคำนวณภาษีเสร็จแล้วนะคะ ก็คลิกโอเคค่ะ คลิกปุ่ม Cancel ออกค่ะ ก็เสร็จแล้วนะคะในการสร้างรายการเงินเดือนและคำนวณประกันสังคมและภาษีของเดือนกุมภาพันธ์ค่ะ